สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ในรายการ DREAM MEE นะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาบอกนะคะว่าเติมเกม rov ยังไงให้คุ้มแล้วก็ได้เงินคืนด้วยนะคะ ตอนแรกก็พิมพ์ไปใน Google เลยนะคะว่าเติมเกม rov ค่ะ แล้วเราก็เข้าเว็บแรกเลยนะคะ จะเป็นเว็บของ Garena นะคะ แล้วก็กดตรงเกม rov ค่ะ แล้วก็ล็อกอินในแล้วแต่นะคะว่าคุณล็อกอิน rov จากไหนๆนะคะ อ่านะคะ ก็รอแป๊บนึงนะคะ สังเกตนะคะว่ามันจะมีการเติมเกมแบบใหม่นะคะ ก็คือเติมเกมแบบผ่าน Shopee นะคะ แล้วก็จะได้เงินคืน สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ สำหรับเราแนะนำนะคะว่าให้เราอะเติมผ่านตรงตรง Shopee ดีกว่านะคะ แล้วก็มันจะง่าย มันจะง่ายแล้วมันก็คุ้มค่ะทุกคน แต่เนี้ย อันนี้ ห้าสิบบาท อันนี้ก็เป็น ห้าสิบบาทได้ หกสิบ คูปอง อันนี้ ห้าสิบบาทได้ หกสิบ คูปองเหมือนกัน แต่ได้เงินคืนด้วย สองเปอร์เซ็นต์ อันนี้คุ้มมากนะคะ เราแนะนำค่ะ เพราะว่าเราก็เติมผ่านจาก Shopee เหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาบอกมากล่าวกันเพียงเท่านี้นะคะ หากใครชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ